สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวแวะมารีวิวสักสักหนึ่งกระสอบนะคุณลูกค้า เดี๋ยวเปิดรีวิวอันนี้นะคะ เป็นชุดนอนนะคะ ป้าย MM หนึ่งศูนย์หก นะคะ อันนี้มันจะเป็น ในป้ายมันเขียนว่า ป้ายก็ยับเยินเหลือเกิน ป้ายยับเยินมากคุณพี่ค่ะ Lady Nightwear Nylon เนาะ มันจะเป็นผ้าซาตินผ้าไนลอนนะคะ คละแบบ คละแบบคละไซส์มาเลยนะ คุณลูกค้าท่านไหนที่ตอนนี้ถามหาชุดนอนนะคะ ลองดูรีวิวก่อนได้นะคะ เห็นลูกค้าถามหากันเยอะเหมือนกันนะช่วงนี้ พวกชุดนอนผ้าซาตินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวดูรีวิวก่อนได้นะคะ ตัวนี้มันก็คละแบบมาเลยนะ มันอาจจะมีแนวแบบแนวแบบพวกเซ็กซี่ปนมาด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่แบบเซ็กซี่จ๋านะคะ มีปนมานะคะ ก็คละแบบมาเลยนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ใช่แนวเซ็กซี่จ๋านะคุณลูกค้า คละแบบมีเสื้อมีกางเกงมีเดรสมีอะไรแบบนี้แนวแนวแบบคละแบบมาเลยนะ เซ็กซี่เขาก็จะประมาณนี้แหละ ก็น่าจะไม่เซ็กซี่มาก นี่ อันนี้เป็นแบบเดรสโหเนี่ยเดี๋ยวขอแชร์แป๊บนึงเพราะว่ายังจำไม่ได้ว่าเคยเปิดรีวิวไปหรือยังเนาะ ลูกค้าอยากดูรีวิวก็โอเคเปิดให้เป็นตัวอย่างนะคะ ลูกค้าจะได้ตัดสินใจถูกเนาะว่าจะซื้อดีหรือว่าไม่ซื้อดี <laughs> คลับแบบมาเลยนะลูกค้าคลับแบบมาเลยนะจ๊ะคลับแบบคลาสไซส์มาเลย ตัวนี้ที่โกดังเป็นงาน ยู เอส นะคะ ที่โกดังเป็นงาน ยู เอส เลยนะคุณลูกค้า ไม่มีงานจีน ไม่มีงานญี่ปุ่น ไม่มีงานเกาหลีนะคะ ตอนนี้มีมีแต่งาน ยู เอส นะคะ แต่มันมีปน เหมือนผ้ายืดปนมาด้วยนะเนี่ย เสื้อเนี่ยอันนี้เป็นผ้ายืดนะ โอ้อันนี้เหมือนแบบชุดแฟชั่นเลย ใส่เที่ยวได้เลยนะเมื่อกี้น่ะ สี่สิบกิโลนะคะ จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีนึง อืม ใช่มันมีปนผ้ายืดด้วย อุ้ยหมีภูน่ารัก นี่ของน้องน้อย คละแบบมาเลยนะคุณลูกค้ากางเกงเดรสเสื้อ ชุดคลุมนะคะ มันไม่ใช่ผ้าซาตินอย่างเดียวนะคุณลูกค้าเพราะนี่ก็เพิ่งเปิดรีวิวนะ มันมีกระสอบเนี่ยมันมีแบบผ้ายืดมาด้วยก็คือเหมือนแบบเป็นเสื้อยืดอะ ที่เป็นผ้ายืดอะมันจะเป็นเสื้อที่จับขึ้นขึ้นมานะ เนี่ย ที่มันเป็นเสื้อแนวเนี้ยจะเป็นผ้ายืด ผ้ายืดผ้านิ่มๆอะ ไม่ใช่ผ้าซาติน
ไม่มีแบบว่า
พี่เพิ่งลา
ใช่ไหม
ลาจนถึงวันศุกร์นั่นแหละ
เป็นไรวะ
ไม่ได้เป็นไร เขาไปต่างจังหวัด
ไอ้น้องคิดผมคอยผมคุยกับการสาบไม้ใส่ขยะไปไหมเนี่ย ผู้จัดการมาเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เราพอดีตรงนี้ครับก็ผมไม่รู้ไงผู้จัดการให้ผมทำไงแล้วผมก็ทำอยู่ให้มึงเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเนี่ยข้า
หรือให้น้องมันเย็บถุงอันนี้ได้ไหม
เออถุงข้าวถุงข้าวถุงใหญ่ไม่ใช่ถุงใหญ่เลย เอาใหญ่ใหญ่
ให้อารมณ์มันเย็บให้น่ะใครอยู่บ้าง อารมณ์เย็บถุงให้ลุงหน่อย ถุงขยะ
สาบสาบเอาเอาสาบไปลุงจะไปใส่ใบมาใบใบไทยลูกสมุน เอาสาบใบใหญ่ๆเออเท่านั้นแล้วนะ เออเออเนี่ยเออ
อืมอันนี้ก็เป็นแบบแนว แนวเซ็กซี่
ค่าแก้วหน้าเราเอาแล้ว
อืม
ลุงมาทำมันนี่จนปวด
เดินบ่อยไง
มัน ไม่ช่วยทำก็ลุง ก็ให้ลุงดูแลลุงก็ต้องทำ
หาคนใหม่ไหม
ตายอยู่แล้ว อยู่ที่ไหนที่ อ้าวเฮ้ยอะไร
ใช่ อันนี้คืออะหยังอ่ะ โอ้ อันนี้เซ็กซี่เลยนะ ปิดแค่นี้เอง ลูกค้าท่านไหนที่ถามหาชุด ชุดนอนนะจ๊ะ ลองดูรีวิวก่อนได้นะ ลองมาดูรีวิวก่อนได้ยังไม่ซื้อไม่ว่ากันนะจ๊ะ ดูดูไปก่อน ดูเป็นแนวทาง สวยอ่ะ
นี่ลูกตา
นี่ โอ้ เซ็กซี่ นะ มีชุด อันนี้รุ่นนี้นะคะ มันจะมีแบบ มีปนแนวแนวเซ็กซี่มาด้วยนะ เล็กน้อย ไม่ได้เยอะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบเซ็กซี่จ๋าก็ ยังไม่มีนะคะ หรือว่าถ้าอยากได้แบบไม่ปนเซ็กซี่ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่ง เนาะ อีกรุ่นหนึ่งน่าจะไม่ปนเซ็กซี่ อันนี้แบบเป็นลูกไม้สีชมพู หวานหวานหวานแหวว
เออ เย็น
อืมอืม
นี่นะ น้องกิ๊บขอบคุณมากเลยน้องกิ๊บ
ค่ะ นี่นอแบบเซ็กซี่เนี่ย
เข้ามาหน่อย
กินยา กินยาแก้ปวด อุ้ยน่ารัก อันนี้ใส่แบบเป็นเสื้ออันนี้ได้เลยนะน่ะ ใส่เป็นเสื้อแบบ เสื้อไปเที่ยวอ่ะ เพราะว่า แม่ค้าก็จำไม่ได้ว่าเคยเปิด รีวิวไปหรือยัง รหัสนี้แต่มันหารีวิวเป็นแบบวิดีโอ รูปภาพไม่เจอค่ะ ก็เลยเอามาเปิดดีกว่า เดี๋ยวนี้ไอ้ เฟซบุ๊ก อะเวลาแบบสามสิบวันเขาก็ลบไลฟ์ ไลฟ์สดแล้วเนาะ หาพวกวิดีโอเก่าๆที่เรารีวิวแบบ ได้ยากมากเลยไม่เหมือนแต่ก่อนอะ ว้าว แม่เสือสาว ลูกค้าท่านไหนถามหาชุดนอนนะจ๊ะแวะมาดูก่อนได้ แวะมาดู ก่อนได้ยังไม่ซื้อก็ไม่ว่ากัน ดูซื่อๆ เอ้า จังไดล่ะ จังไดล่ะเธอ เออ อ๋ออันนี้แนวตะขอข้างหน้าด้วยจ้ะเด้อ ป๊าด สุดแดนเซอร์ดิ บัตเทอร์ นะ สิทรู แบบบางๆอ่ะโอ้โห ทะลุปรุโปร่งนะ ใส่ทีเห็นเบิร์ด <laughs> อันนี้ก็เป็นแนวนี้นะจ๊ะ แล้วก็ผูกข้างหลัง เหรอ เขาผูกเขาผูกข้างหลังเหรอ ช่างเถอะ อันนี้เป็นเสื้อคลุม เออขอรื้อข้างล่างหน่อย อันนี้ก็เป็นแบบ บอดี้สูทนะจ๊ะ บอดี้สูทแบบเซ็กซี่ สี่สิบแล้ว ฮึบ อันนี้ก็เป็นแบบบางๆ อันนี้เป็นชุดคลุมนะคะ เอ็ม เอ็ม หนึ่งศูนย์หก นะคุณลูกค้า เอ็ม เอ็ม หนึ่งศูนย์หก นะจ๊ะชุดนอนคละแบบมาเลยนะ มีทั้งแบบแนวธรรมดาโอ๊ะอันนี้เป็น ชุดนอนเสื้อเชิ้ตดิ มีทั้งแบบแบบ แนวชุดนอนธรรมดาแล้วก็ปนเซ็กซี่นะจ๊ะ สี่สิบกิโลส่วนจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีนึงมันมีปนเสื้อยืดมาด้วยนะคุณลูกค้า ไม่ใช่เสื้อยืดพูดผิดปนผ้ายืดเนี่ย ผ้านิ่มๆอันเนี้ยผ้ายืด แต่ส่วนมากมันจะเป็นเสื้อที่เป็นผ้ายืดอะ ไม่รู้เขาใส่มาผิดหรอ เอ็ม เอ็ม ศูนย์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 หนึ่งหกนะจ๊ะโอ้หนึ่งศูนย์หกพูดผิด บอกเป็นโต๊ดเชียว หนึ่งศูนย์หก อุ้ยเก่งไหน เซ็กซี่มาก นี่ สุดแนวจังสิ สวยนะ โอ้ย คริสต์มาส แซนดี้ อ่ะคุณลูกค้างานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ งานก็จะประมาณนี้เลยนะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะตัวนี้นะราคารหัส เอ็ม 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 ศูนย์ หนึ่งศูนย์หกจะศูนย์หนึ่งหกอยู่นั่นแหละ หนึ่งศูนย์หกนะคะ เอ็ม เอ็ม หนึ่งศูนย์หกเนาะป้ายนี้ป้ายเต่านะคะ ป้ายน้องก็ค่อนข้างจะยับเยินหน่อยแต่อันนี้สภาพดีกว่าอีกป้ายหนึ่ง อ่ะป้ายเต่านะคะหนึ่งศูนย์หกนะคะจะเป็นชุดนอนนะลูกค้าชุดนอนคลาแบบนะแต่ตัวนี้รุ่นนี้มันจะอาจจะปนแบบแนวเซ็กซี่ ปนพวกแนวเซ็กซี่มาด้วยนะคะ สี่สิบกิโลจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีหนึ่งรีวิวจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิม รับเองลดสามร้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ